โอ้โหดูลูกพุทราฮะนะ ลูกเล็กๆน่ารักเยอะเลยฮะนะ เนี่ยอยู่ริมคลองเนี่ย เดี๋ยววันนี้ ภารกิจดีๆของน้าเล็กมาอีกแล้วฮะมาอีกแล้ว ทำอะไรกันดี อยู่ริมคลองใช่ไหมฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะจัดการ ตีให้ ร่วงลงกับน้ำแล้วก็ ให้เป็นอาหารของปลา
ช่องจิตในสารพี
ลุยกัน
ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ หลังเลิกงาน น้าเล็กก็พามา ทำภารกิจดีๆหน่อยเลี้ยงอาหารปลากันนะ อาหารปลาก็เป็นอาหารแบบธรรมชาตินะก็เป็น ลูกของพุทรา ที่อยู่บนต้นนี่แหละเดี๋ยวเราจะเขย่านะ แล้วก็ให้ลูกมัน ร่วงลงพื้นลงน้ำนะ ก็ให้ปลากินส่วนไหนที่มันร่วงลงพื้นมันไม่หล่นลงน้ำเดี๋ยวเต่าก็จะขึ้นมากินนะ งั้นเดี๋ยว จัดการให้เขาหน่อยนะเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ ปีนขึ้นไปกินข้างบนได้นะ เพราะปลาเป็นสัตว์น้ำ <laughs> นะเดี๋ยวจะว่าปลามันบินได้หรือเปล่า ไม่ได้ฮะนะเดี๋ยวเราจะเขย่า ให้ลูกมันร่วงลงไปนะ ไปฮะ ทำภารกิจกันดีกว่า
ครับ
เผื่อด้วยเผื่อด้วย
ตีให้ปลา <laughs> ลูกมันไม่พอกินสำหรับเราอ่ะ
พอเราตีมันก็จะร่วงลงแบบนี้แหละนะ เดี๋ยวปลาเขาก็จะมาหากินนะ เต่าก็จะมาแย่งกันกินแต่ถ้าเกิดว่า กินที่อยู่ในน้ำหมดเต่าก็จะขึ้นมาหากินข้างบนเนี่ยที่อยู่ข้างบน นี่แหละฮะมีต้นพุทราก็เป็น อาหารให้ สัตว์ที่อยู่ในแถวๆนี้นะ ข้างล่างที่เป็นสัตว์น้ำนะก็กินได้ สัตว์เลื้อยคลานนะเต่าก็ขึ้นมากินได้นะส่วนบน ข้างบนก็ ตระกูลนกละนะนกมากิน นะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะได้ยินเสียงไหมฮะนั่นแหละ พวกนกพวกกระรอกนะก็มากินฮะเนี่ย ธรรมชาตินะ นี่เป็นไงฮะ เต่ามาแล้วเห็นไหม เนี่ยนะ นี่แหละเราให้อาหารเขาเนี่ย เขามากินแล้ว